ก้มอ่ะ แล้วมันจะมีจุดหนึ่งก็เรียกจุดจุดตึงนะ ตึงมากมันจะปวดเสียบเข้าไปที่ที่ที่สะบักนี่เราต้องหาหาจุดนี้ นะไล่ไล่หาตรงกระดูกชิ้นที่สี่ถึงหกเนี่ย เจ็บไหม ไล่ไป
โอ้
เนี่ยเจ็บไหม
บนบน
เนี่ยนะ
อืมมันไม่ค่อย
เนี่ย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 เขากด เพราะตัวนี้จะเป็นจุดที่มันนูนสุด ถ้าเป็นนะถ้าเป็นมันจะไม่นูนมันจะนูนอยู่ประมาณตรงข้างบนแต่นี่มัน ข้อนี้แปลว่า ก้มก้มกดคนไข้มาก
แสบเลย
นะมันจะแสบๆนะเขาเรียกตัวกระดูกทีเวลามันมีปัญหาการเคลื่อนนะมันจะทำให้ ร้อนขาร้อนปลายขาแสบอะไรเงี้ยนะก็แปลว่าอาจจะมี ปัญหาที่ตัวกระดูกทีมเคลื่อนได้ นะ นะเราก็กดไป อันนี้ให้กดให้ดูนะครับอย่าไปกดเองนะ เพราะว่าอันนี้เป็น ค่อนข้างกดกระดูกสันหลังกดแรงไม่ได้หักได้ อันตรายมาก นะวันนี้อาจารย์ใช้โมบิไลท์เฉยๆ ดีแล้วเนี่ย กดเมื่อกี้สะดุ้งเลยนะอันนี้ดีนะ อันนี้ระหว่างนะตัวบริเวณนี้จะเป็น กดให้แล้ว แล้วก็ดูสะบักตรงนี้นี่นี่กระดูกสันหลังนะสะบัก ปัญหากล้ามเนื้อที่เป็นก็คือพอตัวนี้มัน เป็น tension point ขึ้นมา มันตึงมากไอตัวกล้ามเนื้อเขาเรียก กล้ามเนื้อตั้งแต่ serratus longissimus อะไรพวกนี้ตึงหมดเลยนะอยู่แถวนี้นะเราก็กดอันนี้ได้อันนี้กดได้เลย นี่สะบัก อันนี้คือแนวนี่ เห็นไหม กล้ามเนื้อมันก็จะยิงอย่างนี้ rhomboid ใช่ไหม serratus ก็พาดไปอย่างนี้นะแล้วก็ longissimus ก็ยาวนะเรากดทั้งสามมัดเลยได้หมดเลยนี่หาดู ทำมือจับดีๆอันนี้กระดูกสันหลังอย่าไปกดกดแต่กล้ามเนื้อนี่ล็อกให้ดี เจ็บไหม อ่าก็กดลงไปหนึ่งสอง พอดีไม่ได้ไม่ได้เปิดเสื้อให้ดูถ้าเปิดดูก็เห็น นี่แข็งปักก็กดเลยล็อกไปเลยอันนี้โดนหมดเลยนะฮะตั้งแต่ serratus posterior ก็เจอนะ ถ้าไล่กันไปก็จะเป็นตื้นกว่านี้ก็จะเป็น rhomboid นะแต่จับเป็นลำๆเนี่ย เป็น long longissimus นะ เห็นไหม เป็นกลุ่มของ erector erector spinae ยกยก ยกกระดูกสันหลังขึ้นมาแอนขึ้นมา เห็นไหมแข็งหมดเลย นะ มันล็อกหมดเลยนะเนี่ย นะเราก็คลายได้ เราสามารถคลายได้นะคลายตัวนี้ได้ คลายได้ คลายได้เลาะ สกรูที่มันจะหลุดไหม เนี่ยหลุดไปแล้ว อ้าปากนะ อ้าปากไว้ เห็นไหมมันล็อกเฉยๆก็เป็นพวก facet joint lock ก็โอเค นะเราจะให้มันดูซิว่ามันจะหลุดหมดไหม ปลดล็อกให้หมดเลย อ้าปากไว้นะ อืม อืม เนี่ยบดก็ล็อกให้ละ อืม นะถ้าปลดล็อกได้มันก็จะหายใจโล่งขึ้น มันก็จะดีขึ้นได้นะปลดล็อก ต้องให้ผู้ชำนาญทำหน่อย